คอนโดยุคใหม่แห่งนี้นะคะ เหมาะกับอินฟลูเอนเซอร์สามารถทำคลิปสวยๆ ที่คอนโดได้โดยที่ฉากไม่ซ้ำเลย เปรียบเสมือนเราอยู่โรงแรมเลยค่ะ เพราะมีส่วนกลางมากถึง 33 จุดทำให้คิดคอนเทนต์ได้ไม่จำกัด นอกจากนี้นะคะยังมีห้องจากุซี่ที่สามารถพักผ่อนได้แบบส่วนตัว มีห้องเกมที่สามารถ relax ได้แบบสะใจเลย นอกจากนี้ยังมีจุดที่สามารถทำงานได้แบบที่ไม่หมด passion เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บิวจาก Oh My House นะคะ วันนี้บิวพาทุกคนมาชมโครงการที่เป็นคอนโดยุคใหม่ ขวัญใจอินฟลูเอนเซอร์เลย
และที่นี่คือโครงการ Atmoz Palacio Ladprao-wanghin นะคะ จาก Asset White Developer ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า Atmoz เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง Facility ที่จัดหนักจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนที่เขาไปทำก็ตามคำว่า Palacio เนี่ยมาจากภาษาสเปนเนอะที่แปลว่า Palace หรือว่าพระราชวัง แนวคิดของโครงการนี้จึงไม่ได้มองว่าคอนโดเป็นแค่ที่อยู่อาศัยนะ คอนเซปต์เขาก็คือ your place is your palace ไม่ได้หมายความว่าต้องยิ่งใหญ่ แต่หมายถึงสถานที่ที่เราอยู่แล้ว รู้สึกมีคุณค่า และรู้สึกดีกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ
ที่เนี่ยทำเลดีแล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยนะคะ คิดว่ายุคนี้เป็นยุคของอินฟลูเอนเซอร์เนอะต้องใช้โซนที่สำหรับถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอน แล้วอีกอย่างใครที่ต้องคิดคอนเทนต์ตลอดเวลาบอกเลยว่าไม่หมด passion แน่นอน ด้วยความที่แนวคิดโครงการนี้เขาอยากให้ผู้ที่อยู่อาศัยหรือลูกบ้านเนี่ยรับดูได้ถึงการที่เข้ามาอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าที่นี่แหละเป็นคุณค่าของเรา มาพูดถึง 3 จุดเด่นหลักๆ ของที่นี่กันดีกว่า อย่างแรกเลยที่เนี่ยเป็นคอนโดที่สามารถพักผ่อนได้ด้วยทำงานได้ด้วยแล้วก็อยู่อาศัยได้จริงนะ ด้วยความที่อย่างแรกส่วนกลางเขามีมากถึง 33 จุด เอาแบบหลักๆที่บิวรู้สึกว่าหูมันดีมากๆ แล้วโซนที่เขาให้นะมันจริงจังมากๆ ปกติอะคอนโดในราคาประมาณนี้range เท่าๆกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็น Facility ที่แน่นแล้วก็ใช้งานได้จริงจังขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมเนอะหรือว่าเป็น The Royal Dining Area นะ ก็คือโซนที่บิวนั่งอยู่ตรงนี้นะ เป็นโซนที่เราสามารถจัดปาร์ตี้ได้ ฟิตเนสเขาว่าใหญ่มาก เล่นได้สะใจ ใครที่ไม่มีเวลาออกไปข้างนอกเยอะไม่มีเวลาไปฟิตเนสเนอะสามารถจ้างเทรนเนอร์มาออกกำลังกายที่นี่ได้เลยอะคอนโดส่วนใหญ่อะจะมีที่ละอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ที่เนี่ยจะมีครบจบในที่เดียวเลยแล้วราคาดีมากๆอย่างที่2บิวขอมาเจาะลึกเรื่องของความ luxury ที่เขาให้นั่นก็คือจากุซี่ส่วนตัว ปกติแล้วถ้าเราอยากได้การบำบัดจากอ่างจากุซี่จริงๆอะก็ต้องไปที่โรงแรมใช่ไหมคะ หรือว่าถ้ามีอะค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งมันก็เยอะ ล่าสุดคุณแม่บิวเพิ่งถอดอ่างจากุซี่ออกไปจากบ้าน พอไปถามแล้วนางบอกว่า ไม่อยากขัดอ่างอาบน้ำบ่อยๆอ่ะ อันนี้บิวเข้าใจนะ คือถ้าเราไม่ใช้งานมันก็จะเหมือนสระว่ายน้ำที่เราต้องมาขัด แต่ที่เนี่ยแค่จองนะคะ เราก็ใช้ได้แบบเต็มที่ ข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือความเงียบสงบแต่ก็ไม่ตัดขาดความเจริญ ด้วยความที่โซนตรงเนี้ยเป็นโซนลาดพร้าวเนอะแล้วตรงเนี้ยเดินทางสะดวกมากๆ นอกจากจะใกล้ MRT สายสีน้ำเงินแล้วอ่ะ มันยังใกล้ MRT สายสีเหลืองอีก อยู่แล้วอ่ะ มันจะไม่ได้วุ่นวายอย่างที่คิด เพราะโซนข้างในอ่ะ มันกว้างมากๆ คือเขาเป็นห้องทำงาน feel แบบวิวพาโนรามาทุกคน สมมติเราต้องคุยงานส่วนตัวที่มัน specific นิดนึงนะเราก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ ทุกคนมันก็จะมีความ p r i v a t ขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แล้วต้องบรรยากาศตรงนี้ดูดิ กว้างมาก หรือใครจะมานั่งอ่านหนังสืออ่ะก็ได้ คือบอกแล้วว่า คอนเทนต์ไม่ซ้ำจริงๆต่อวัน เพราะว่าเราสามารถแบบมี passion ได้ไร้ขีดจำกัดมากๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบเรามานั่งทำงานได้ด้วยนะคะ นี่ปลั๊กไฟให้อะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ทำงาน สวยงาม
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นไม่ว่างแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำสปากันในห้องนี้ เข้ามาเนี่ยเขาจะมีอ่างล้างมือมาให้แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะ steam หรือซาวน่าเวลาใช้ก็จองที่ซี่เป็นทาราบำบัดอย่างหนึ่งเลยนะ มันเหมือนแบบเรามาทำสปาดูเราก็สามารถจิบแชมเปญ หรือเครื่องดื่มมีฟอง สวยอ่ะมันสวยจริงๆ ดูสิทุกคนเอาจริงๆอ่ะบิวอยากลงแช่ตอนนี้มากๆ แต่ว่าเดี๋ยวบิวจะพาเพื่อนๆ ไปดูฟิตเนสก่อนดีไหมไปเดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกันเลยดีกว่าค่ะ
สมมติว่าเราจะจองนะ เราก็แค่เลื่อนป้ายจากว่าง เป็นไม่ว่างแบบนี้เห็นปะมันเลื่อนได้ เราก็ไม่ต้องมีใครแบบรบกวนเราละเข้ามาค่ะ ลงแบบ bed เมเจอร์อ่ะทุกคนลงนอนของเมเจอร์เห็นปะมาเชื่อม Nintendo Switch เล่นตรงนี้ก็ได้บิวว่ามันเชื่อมได้ใหญ่มากเลยใช่ไหมจอใหญ่กว่าตัวเราอีกนะดูดิ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า มันจะติดกันตรงนี้เป็นห้องเขาเรียกว่าห้อง playroom อีกห้องเป็นห้อง game room ตรงนี้ก็เป็นโซน swimming pool นะคะบิวจะบอกว่าที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ ใครที่ไม่ได้อยากว่ายน้ำแต่ชอบบรรยากาศตรงเนี้ยเราก็สามารถมานั่งทำงานได้ เขาจะมีโต๊ะการทำงานในบรรยากาศแบบเนี้ยมันไม่หมด passion ฮัลโหล และนี่ก็เป็นห้อง one bed นะคะ คือบิวจะบอกว่าเข้ามาแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบนะทุกคน ที่เนี่ยเขาจัด position ให้แบบที่มันไม่ได้รู้สึกแคบเลย วิวหน้าต่างตรงเนี้ยวิวตรงเนี้ยของเขาใช่ไหมคะ ใครที่ต้องการถ่ายรูปหรือว่าอยากถ่ายอะไรในห้องอย่างเงี้ย แสงมันพอดี แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงเขาจะเอาคอมเพรสเซอร์แอร์เนอะไว้ด้านบนทำให้เรายังมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าหรืออะไรใด ๆ ก็ตามตากผ้าอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะ ส่วนตู้เสื้อผ้าที่นี่เขา built-in มาให้แล้วนะคะย้ำว่า built-in ให้แล้วนะ เราก็ไม่ต้องแบบเปลืองเงินเพื่อไปซื้อตู้เสื้อผ้าด้วยเลยแล้ว มันเก็บของได้เยอะมากข้างบนอะใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวบิวพาไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ แต่ประตูห้องน้ำที่นี่เขาจะเป็นแบบแชร์กัน เราก็เชื่อมมาเป็นแบบนี้ มันจะทะลุระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอนนะคะเอาล่ะแล้วสิ่งนี้ก็คือบลูทูธไว้เชื่อมต่อกับลำโพงของห้องนะคะทำอาหารนั่งเข้าห้องน้ำหรือนอนอยู่หรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถได้ยินเดี๋ยวบิวจะเปิดให้ ได้ยินป่ะทุกคน มันดังออกมาเป็นแบบ ทั้งห้องอ่ะทุกคน ปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ต้องกังวลว่าจะมีให้เฉพาะบางห้องมีให้ทุกห้องนะคะของโครงการ ทุกห้องเลยไม่ว่าจะเป็นห้อง type ไหนก็ตามนะ ห้องนี้ก็เป็นอีก type หนึ่งที่ใหญ่กว่าห้องนอนปกติขึ้นมานะคะ ด้วยความพิเศษของเขาอ่ะเขาจะ separate <laughs> ห้องครัว ห้องน้ำห้องนอนไว้แบบแยกแบบเป็นสัดเป็นส่วนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปิดแบบนี้ส่วนห้องน้ำอ่ะก็จะใช้ร่วมทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกด้วยนะคะ ก็จะเป็นประตู2บานที่สามารถใช้เชื่อมกันได้แบบนี้เลย จุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีห้องกั้น2ห้องนะ ส่วนห้องต่อไปอันเนี้ยมันจะเป็นห้องครัวที่มีประตูกั้นด้วยนะคะ อีกชั้นหนึ่งก็จะให้ความเป็นส่วนตัวอีกระดับหนึ่ง รู้สึกว่าการออกแบบของโครงการนี้มันจะให้สเปซที่กว้างมากๆ ดีไซน์ได้ดีจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนครัวนะ ซึ่งจะบอกว่าครัวเนี่ยหรือว่าโซนทำอาหารมันเหมือนกันทุกห้องนะคะ ตรงนี้คือโซนที่เราเอาไว้จัดเตรียมอาหาร สมมุติว่าเราเตรียมจานเตรียมอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ต้องทำอาหารด้วยเห็นไหม เราก็สามารถวางของตรงนี้ได้ด้วยนะใช้ได้เลยนะคะทุกคน จะบอกว่าตรงนี้เป็นแบบ soft close หมด ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกไว้ใส่พวกจาน ไม่ใช่จานชาม ล็อกไว้ใส่ช้อน คือจะบอกว่าโซนครัวจัดเต็มแล้วก็ทำอาหารได้จริง เพราะว่ามันมีโซนที่เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางของ แล้วนี่ก็คือห้องน้ำมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นมา จะบอกว่าเดี๋ยวบิวนั่งให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหน โซนห้องน้ำของเขาอ่ะมันกว้างประมาณนี้ กว้างไหม คือหนึ่งคนนอนได้
สำหรับห้องสุดท้ายที่วิวจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือ One Bed Plus นั่นเองค่ะ คือห้องนี้นี่เหมาะทั้งอยู่เองแล้วก็ลงทุนเลยนะ ด้วยขนาดและฟังก์ชันพื้นที่ของเขาเนี่ยคุ้มค่ามากๆ มีขนาด 34 ตารางเมตร ใหญ่กว่าห้องนอน 1 ห้องทั่วไปของโครงการนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นด้วย ด้วยความเป็นแบบของเขาเป็นแบบ One Bed Plus เนอะจะมีห้องอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำห้องทำงานเนอะหรือห้องอ่านหนังสือพื้นที่เรียนออนไลน์
ใครที่ซื้อเพื่อแบบปล่อยเช่าเพื่อลงทุนเนี่ยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่า Facility แบบเนี้ยหลายๆ คนนะชอบมันใช้ประโยชน์ได้เยอะ เอาจริงๆ บิวไปดูหลายโครงการของ Atmoz นะคะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอา Facility ที่จัดเต็มอะมาไว้ตรงโซนลาดพร้าว ด้วยความที่ดินของลาดพร้าวอะมันค่อนข้างสูงนะ ราคาสูงมากๆ เชื่อว่าปล่อยเช่าไปยังไงคนก็เข้ามาเยอะแน่ๆ เผลอๆจะ ห้องเต็ม <laughs> บิวว่าที่เนี่ยก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ควรมาเห็นด้วยตัวเองนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานพร้อมอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวบิวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะทุกคน วันนี้บิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย